สวัสดีครับ นี่คือ insight News หนิงตอบปมเมาแรงตกอับ หลังขนแบรนด์เนมไลฟ์ขายของดีราคาถูกมาก เราก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินกันทั้งนั้น ทุกคนก็มีค่าใช้จ่าย หนิงตอบปมเมาแรงตกอับ หลังขนแบรนด์เนมไลฟ์ขายของดีราคาถูก หนิงปณิตาเปิดใจถึงดราม่าตกอับไลฟ์ขายของแบรนด์เนมกับนายเอนเตอร์เทนว่าเราก็คุยขำๆกับเอ นานาแล้วว่าเวลาเอาของมาไลฟ์ขายต้องเจอกับข่าวตกอับแล้วแน่ๆเงินหมุนไม่ทันแล้วแน่ๆเลยเอาของมาขายแต่จริงๆมันไม่ใช่บางคนก็จะบอกไม่มีงานเลยต้องเอาของเก่ามาไลฟ์ขายกันจริงๆมันไม่ใช่เลยเรานั่งในกลุ่มแม่ๆนั่งคุยกันบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนก่อนเวลาเราจะไปซื้ออะไรเราจะไปเห็นของจริงได้ลองแต่เดี๋ยวนี้มันดูทางออนไลน์เราเอฟมาด้วยความอยากได้พอมาถึงแล้วมันไม่เหมาะกับเราใช้แล้วก็เก็บเลยเอามาปล่อยกันดีกว่าเป็นการประหยัดตังค์เราจะได้มีสตางค์ไปซื้อของใหม่เขาก็ได้ของดีเราปล่อยออกไปในราคาถูกมากของเก็บไว้อย่างกริบคนก็เมาตกอับไม่มีเงินแล้วหนิงตอบว่าเอาเหอะไม่เป็นไรถ้าเขารู้สึกอย่างนั้นแล้วเขาอุดหนุนเราก็ดีนะเราก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งหมุนเวียนส่งต่อกันได้อย่างดีแต่เป็นความสนุกสนานมากกว่าตอนนี้ตั้งแก๊งเตรียมหาของแล้วมาเล่นกันอีกมีหนิงเอ๋นานาเจนนี่เตรียมที่จะชวนโอฮานาเอาของรวมๆกันแล้วไลฟ์ตกอับหมดทุกคนเลยตอนนี้พูดเลยสนุกดีมีเสื้อผ้าเด็กจะเอาของลิรินบางส่วนแต่ก็มีบางคนบอกว่าทำไมไม่ยกให้เลยหรือเอาไปทำบุญดีกว่าทำแบบนี้ไม่โอเคเดี๋ยวถ้าได้เงินมาก็จะเอาไปทำบุญอยู่ๆยกให้ไปเลยเคยเจอเคสเอาไปขายต่ออีกทีมีคนบอกรวยแล้วทำไมไม่เอาไปบริจาคเอามาขายทำไมหนิงตอบว่าเราไม่ได้รวยถ้ารวยแล้วเราไม่ต้องทำงานคนมองดาราต้องรวยต้องมีตังค์จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายก็มีทุกคนก็มีค่าใช้จ่ายและก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินอย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ